แต่น้องเป๋ยเป้ยไม่ใช่ลูกของคุณพ่อและแม่นะคะ
แต่คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย เขารักน้องเป๋ยเป้ยมากนะ แค่น้องเป๋ยเป้ยไปขอโทษอ่ะ พี่มั่นใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
จริงๆเหรอคะพี่ข้าวฟ่าง
จริงสิ ไปด้วยกันเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน
อ้าวเด็กๆ จะไปไหนกันลูก
หนูกำลังจะไปขอโทษทุกคนอยู่พอดีเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ที่หนูเคยทำตัวไม่น่ารัก ทั้งกับคุณพ่อ คุณแม่และพี่แชมป์รวมถึงป้าศรีและพี่ข้าวฟ่างด้วยนะคะ
พ่อกับแม่ดีใจนะที่หนูคิดได้
ปรับปรุงตัวใหม่เป็นเด็กดีนะลูกนะ
พวกเรารักน้องเป๋ยเป้ยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
อ่ะสุขสันต์วันเกิดนะน้องข้าวฟ่าง
ครับ
Happy birthday
ของลูกสาวแม่ก็มีเหมือนกัน
ว้าวลาบูบู เย้ หนูชอบมากเลยขอบคุณนะคะ หนูจะตั้งชื่อน้องลาบูบูว่าอะไรดีนะ กด1จีจี้
กด2บูบี้
ช่วยโหวตหน่อยค่ะทุกคน
กดดูคลิปเต็มตอนจบได้ที่ตรงนี้ จิ้มไปตรงที่คำว่าคลิปเต็มได้เลยจ้า